อารมณ์เธอ
ครับนี่คือเพื่อนเจ้าสาวนะครับผู้ชมนะครับ
ขอเธอทั้งสองจงอยู่ครองสมาน
ทั้งสี่ท่านเนาะ
เป็นดุจดังสายธารสะอาดสดใส
เพื่อนเจ้าสาวทั้งสี่ท่านนะครับ
สายน้ำนั้นมิแตกแยกกันฉันใด ขอสองใจมิแยกดุจดังสายธาร
ก็มารด น้ำสังข์หลานนะครับผู้ชมนี่หลานแท้ๆนะครับผู้ชมนะครับ
ขอเชิญทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้หลั่งน้ำพระพุทธมนต์และร่วม อวยพรให้กับบ่าวสาวนะครับได้ต่อแถวต่อคิวกันนะครับเพื่อขาซ้าย
ก็สวัสดีครับผู้ชมครับ
นะครับ ตอนนี้นะครับแถวก็สั้นลงแล้วนะครับ
ก็ออกนอกสักนิดนึงนะครับผู้ชมนะครับ
ท่านใดยังไม่ได้ร่วมอวยพรนะครับผู้บ่าวสาวเรียนเชิญขณะนี้ได้เลยนะครับ
โชคดีนะลูกทั้งสองโชคดีนะ
และคุณพ่อคุณแม่นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งหน้าที่นั่นก็คือ ช่วงในการถอดมงคลแฝดและประคองลูกขึ้นยืนนะครับ หลังจากเสร็จพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์แล้วนะครับจะขอเรียนเชิญคุณพ่อและคุณแม่อีกครั้งหนึ่งพ่อคุณแม่นะครับ
ชัดอีกครั้งนะครับผู้ชม
ทำภารกิจตอนนี้ได้นะครับและก็เตรียมความพร้อมนะครับในส่วนของการปิดจบในส่วนหลั่งน้ำพระพุทธมนต์นะครับในช่วงเช้านี้
ครับสวัสดีครับผู้ชมสวัสดีครับ
ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการในช่วงเช้าครับ